วันนี้ครีมของเรานะคะ ใช้แล้วขาวใสเห็นผลจริงภายใน 7 วันนะคะ ทุกคนมาเรามาดูกัน จกไปเลยค่ะ จกไปเลยเพราะว่าครีมเนี้ยอยู่ได้เป็นเดือน
นี่นะคะ
วันนี้ครีมของเรานะคะ ใช้แล้วขาวใสเห็นผลจริงภายใน 7 วันนะคะ
เฮ้ยบอสดูดิครีมน่าใช้มากเลยผิวขาวใสภายใน7วันด้วยสนใจซื้อด้วยกันไหม
ไม่เอาอ่ะครีมอะไรก็ไม่รู้ใช้7 วันมันจะขาวได้ยังไง
แต่แม่ค้าเขาขาวจริงนะ
อย่าไปเชื่อโฆษณามาก อยากซื้อก็ซื้อไปคนเดียวเลย
ได้แล้วแต่แล้วข้าจะขาวคนเดียวด้วย
นี่ค่ะโปรโมชั่นวันนี้
ครีมมาแล้ว ทาครีมดีกว่าเราจะได้ขาวใสเหมือนในไลฟ์สด7วันขาวแน่
โอ้ยคันจังเลย อุ๊ยผื่นเละขึ้นไปหมดเลยอ่ะ เออทำยังไงดีทำยังไงดี ผื่นอะไรก็ไม่รู้คันขึ้นไปหมดเลยโทรหาบอสก่อน ฮัลโหล บอสอยู่ไหนอ่ะ มาหาหน่อยผื่นแดงอะไรขึ้นเต็มแขนไปหมดเลย รีบมานะ
ไหนดูดิ มาซื้อครีมนั้นมาใช่ไหม มาบอกแล้วไงว่าระวังโดนเขาหลอกนี่ไงขาว7 วันเป็นไงล่ะ ผื่นขึ้นเต็มตัว
อย่าเพิ่งบ่นได้ไหมช่วยหาวิธีออกหน่อยคันไม่ไหวแล้วพาไปหาหมอด้วย
เดี๋ยวเราโทรหาหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้นะ
คอลเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ มีเรื่องอะไรจะมาแจ้งให้ทราบคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนหนูใช้ครีมที่สั่งมาจาก TikTok ค่ะแล้วผื่นเขาแดงขึ้นเต็มตัวหนูสามารถใช้วิธีไหนได้บ้างคะ
อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนของคุณหยุดใช้ครีมที่ซื้อมาก่อนค่ะ จากนั้นให้รวบรวมหลักฐานแล้วก็เก็บไปร้องเรียนที่ศูนย์คณะกรรมการอาหารและยาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาดูข้อควรระวังจากการซื้อครีมในออนไลน์กันดีกว่าค่ะ 1. หากสงสัยว่าของที่ใช้เป็นของปลอมให้หยุดใช้ทันที เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน 2. ไปพบแพทย์เพื่อนำใบรับรองแพทย์ 3. รวบรวมหลักฐาน เช่น สลิปการโอนเงิน ผลิตภัณฑ์ คำสั่งซื้อ และใบรับรองแพทย์ 4. ให้นำหลักฐานทั้งหมดไปร้องเรียนที่คณะกรรมการอาหารและยา หรือสายด่วน 1556 เพื่อไปแจ้งความเสียหายและร้องทุกข์ค่ะ